ต่อมา สกาดเหมือนกันอาจารย์ครับอันนี้ถามสกาดแต่ว่าเป็นการจ่ายให้กับพ่อเนี่ยได้ไหมครับ เพราะว่าเนื่องจากพ่อเนี่ยบอกสาเหตุพ่อเป็นหนี้อยู่
ลูกเหรอ
ครับ
ลูกจะจ่ายซะกาตให้พ่อ
ครับ
แล้วก็ถ้าถามถามในมุมกลับกันนะแล้วถ้าพ่อจะจ่ายซะกาตให้ลูกอ่ะ
อืม ครับ
ลูกเป็นหนี้ อันนี้พ่อเป็นหนี้ใช่ไหม
อืม ครับอันนี้พ่อเป็นหนี้
ลูกจะจ่ายซะกาตให้พ่อ
อืม แล้วก็พ่อจะจ่ายซะกาตให้ลูก
อ่ะ แล้วแล้วแล้วพ่อจะจ่ายซะกาตให้ลูกถ้าไอ้อย่างนี้มันได้อย่างนี้มันก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืม
คือในอิสลามของเราเนี่ยวาง ข้อบัญญัติไว้ในตอนที่ลูกยังเล็กๆอยู่
ครับ ครับ
เอายกตัวอย่างอาจารย์รอชิดีนอีกแล้วไม่ต้องเอาคนอื่น
อ่ะ ครับเอาคนใกล้ๆนี่แหละ
เอาเอาเอาจูงไปละหมาดด้วย
ครับ อืม
ฮะ
ชุงไปละหมาดด้วย
นั่นคือหน้าที่ความรับผิดชอบของอาจารย์รอชิดีนที่จะต้อง
ครับ
จ่าย
อืม
นะจ่ายจ่ายซะกาตแทนไม่ใช่ไม่ใช่จ่ายให้ลูกนะ
ครับ อืม
วันนี้เดี๋ยวพอถึง ใกล้ออกบวชเนี่ย
บวชครับ
ที่จะต้องจ่าย
จ่ายข้าวสารฟิตรอ
จ่ายฟิตเราะห์เนี่ย
ครับ
อาจารย์รอชิดีนก็จะต้อง
ต้องจ่าย
อของตนเองของ
ภรรยาของลูก
ของภรรยาด้วยของลูกด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
อันนั้นคือความรับผิดชอบของพ่อที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูและ
อืม อืม
ปฏิบัติ
ครับ
หน้าที่ในความเป็นพ่อเพราะงั้นเมื่อลูกยังเล็กๆอยู่เนี่ยพ่อมีหน้าที่จะต้องดูแล
อืม อืมครับ
รับผิดชอบและในขณะเดียวกันเมื่อพ่อแม่แก่เฒ่า
ครับ
ลูกมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่
อืม ก็แสดงว่าไม่มีช่องไหนที่จะมาเอาสกาดมาให้พ่อกับลูกเลย
มันเป็นไปได้ยังไงล่ะที่ลูกน่ะรวย
ครับ
แล้วก็พ่อน่ะจน
จน อืม
ไม่มีจะกินมันเป็นไปได้ยังไง
ครับ อืมก็อาจจะได้สามีรวยหรือเปล่าอาจารย์
อืมเพราะว่าลูกอ่ะมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลพ่อแม่
ครับ
คือสองคนเนี่ยสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
เวลาที่เขานิกะห์กันไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดพ่อตัดแม่ทั้งสองฝ่าย
อืมครับ
คือไม่เกี่ยวข้องไม่ใช่แต่ในทางตรงกันข้ามจะต้องมีพ่อเพิ่มแล้วก็มีแม่เพิ่มเข้ามา
อืม อืม ครับ
อาจารย์รอชิดินมีพ่อตัวแม่ตัว
ครับ
ในขณะเดียวกันก็มีพ่อตาแม่ยาย
ครับ
ภรรยาของอาจารย์รอชิดินก็มีพ่อตัวแม่ตัว
ครับ
แล้วก็มีพ่อผัวแม่ผัว
อืม
ซึ่งทั้งสี่คนเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์
ครับ
เลิกกับลูกสาวจะแต่งกับแม่ก็ไม่ได้
ครับ
หรือฝ่ายหญิงจะเลิกกับสามีจะไปแต่งกับพ่อผัว
อืมก็ไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้ก็ฮาราม
อืม
เพราะเมื่อได้กับลูกลูกเขาแล้วนะ
ครับ
ที่จะ
ก็ถือว่าเป็นพ่อแม่ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ต่อไปเลย
หน้าที่ก็จะต้องดูแลไม่ใช่พ่อพ่อเธอพ่อเธอฉันไม่เกี่ยวพ่อฉันเธอไม่ต้องยุ่งอะไร
อืมครับ
คือมีหน้าที่ที่จะต้อง
เลี้ยงดู
อ่าดูแลทั้งพ่อแม่ตนเอง
ครับ ครับ
อะไรพ่อตาแม่ยาย
ด้วยเหมือนกัน
พ่อพ่อผัวแม่ผัว
ครับ
เปรียบเสมือนเป็นพ่อของตนเองแม่ของตนเองเหมือนกัน
อืม ครับผม
เพราะงั้นในกรณีที่พ่อจะจ่าย เอาซะกาตให้ลูก
ครับ มันก็จะเป็น
ไม่ได้
ในทำนองนะ
ลูกจะจ่ายซะกาตให้กับพ่อแม่
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้
อืม
คือไปจ่ายให้กับคนอื่น
อืมอาจารย์ครับแล้วถ้า
อันนั้นมันเท่ากับจ่ายให้ตัวเองแหละกระเป๋าจากกระเป๋าหนึ่งไปมาใส่อีกกระเป๋าหนึ่ง
อืม เรือเรือล่มในหนองอืม
<laughs> มันไม่ใช่อ่ะ
อืมแล้วถ้าถ้าเป็นพ่อตาอาจารย์พ่อตาให้ซะกาตกับลูกเขย ได้ไหมอาจารย์
พ่อตาให้ซะกาตกับลูกเขย
อืมแล้วนี่ก็ใกล้ชิดนะ
ใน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 กรณีที่ ลูกเขยเนี่ยแยกครอบครัวไปแล้วเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ก็ถือว่า ลูกเขยคนเนี้ยเป็นหัวหน้าครอบครัว
ครับ
คือลูกสาวแต่เดิมน่ะอยู่ภายใต้การปกครองของตนเองใช่ไหมอ่ะ
ปกครองครับ อืม
เวลาที่ได้สามีไปแล้ว
อืมแยกครอบครัวออกไป
ถามว่าใครคือหัวหน้าครอบครัว
ก็สามีของเขา
ก็สามี
ครับ
สามีของหญิงนั้นก็คือ
ครับ
หัวหน้าครอบครัว
อืม
เวลาที่เขาเนี่ยส่งการ์ดมาเรียนเชิญเนี่ย เรียนเชิญอาจารย์รอชิดินและครอบครัว
ครับ
อาจารย์รอชิดินจะเอาใครไปบ้าง
อืมก็มี ตัวผมเองภรรยาลูกอะไรก็นึกถือว่าครอบครัวของผม
ครอบครัวของอาจารย์รอชิดินอ้าวแล้วแล้วแล้วพ่อแม่
ครับ อืม
แล้วก็
ก็ อันนั้น
ญาติพี่น้องคนอื่นๆ
ครับ ก็ถือว่าครอบครัวไหมอาจารย์
อ่ะอีกกรณีนั่นก็คือครอบครัวของเอ่อที่พ่อจะต้องดูแลในกรณีที่ลูกๆเขายังไม่ได้นิกะห์ยังไม่ได้ก็ต้องดูแล
ครับ อืม ครับ
ต้องดูแลกันต่อไป
อืม
ในกรณีที่ พ่อตา
ครับพอตารวย
พ่อตาให้ซะกาตกับลูกเขย
ครับ ครับ
เพราะลูกเขยนี่มีหน้าที่ที่จะต้องดูแลครอบครัวของตนเองต่างหากเนี่ยนะ
ครับ อืม
เอาอย่างนั้นได้ไม่เป็นไร
ครับอืม
พ่อตาให้ซะกาต
ให้ซะกาตกับกับลูกเขย
ลูกเขยอืม
อันนี้ก็สามารถรับได้ไม่ได้มี สิ่งที่ห้าม
แต่ว่าลูกเขยจะให้ซะกาตกับพ่อตาน่ะนะถ้าลูกเขยมีซะกาตแล้วแล้วก็นะลูกเขยเอาซะกาตไปให้คนอื่นนะ
ครับ
เพราะว่าไอ้เงินไอ้ส่วนที่ที่มีอยู่เนี่ยมันเยอะจนกระทั่งถึงครบรอบคือต้องออกซะกาตแล้วเนี่ยเอาเงินไอ้ส่วนนั้นแหละที่จะต้อง
อืม ครับ
เอ่อเลี้ยงดูไม่ใช่ให้ปีหนึ่งให้ทีนะ
ครับ
อ่าก็ดูสิพ่อตาแม่ยายเขาอยู่ยังไงพ่อผัวแม่แม่ผัวเขาอยู่ยังไง
ครับ
ก็ต้องเลี้ยงดูอ่ะ
อืมก็คือ
ก็ต้องเลี้ยงดู
เรียกได้ว่า พ่อตาเนี่ยให้กับลูกเขยเนี่ยได้
อ่า
ศาสนาอนุญาต
อืม
แต่ถ้าว่าพ่อตายากจนลูกลูกเขยเนี่ยรวย
อืม
ไม่ไม่สามารถที่จะเอาซะกาตเนี่ยให้กับพ่อตาแต่ว่ามีหน้าที่เลยต้องเลี้ยงดูอยู่แล้ว
มีหน้าที่เลี้ยงดู ครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลลาห์